เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับดักกี้ในเกมเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วกันอีกเช่นเคยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวละครที่ผมเพิ่งเปิดได้มาเลยนะครับ เป็นตัวละครที่สาย combo ถ้ามีคือเทพมากๆเลยครับนั่นก็คือนี่ครับฮินาตะซาคางุจินะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับคือถ้าสาย combo มีตัวนี้มันจะโหดมากๆเลยนะครับ นี่โมเดลตัวละครก็ สวยดีครับเท่ดี เดี๋ยวเรามาดู skill แต่ละ skill ของฮินาตะกันเลยนะครับ เริ่มจาก skill พิฆาตกันเลยนะครับดาบเจ็ดประกายฮินาตะจะพุ่งไปทำ damage เจ็ดครั้งนะครับ แล้วก็แต่ละครั้งทำ damage สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งสามครั้งแรกจะทำ damage ตัวที่เราล็อกไว้นะครับส่วนอีกสี่ครั้งที่เหลือจะเป็นการสุ่มเลือกนะครับว่า มันจะไปลงที่ตัว เอ ตัวไหนบ้างนะครับ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบาย skill แต่ละ skill ในการเล่น เอ่อของฮินาตะให้ดูนะครับมาดู skill ต่อไปครับการโจมตีทั่วไป ก็ดาบพิพากษานะครับฮินาตะจะพุ่งไปทำ damage สองครั้งนะครับแต่ละครั้งทำ damage เดี่ยว เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะทำให้ศัตรูติดสถานะซัดกระเด็นนะครับนี่ครับฮินาตะเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับการทำ combo นะครับตีปกติก็มีโอกาสติด combo ด้วย อย่างเฟี้ยวเลยนะครับ แล้วก็ไอสถานะซัดกระเด็นนี่ มันสามารถไปต่อ combo ได้หมดเลยนะครับ ดู skill combo นะครับ Double Step นะครับ เมื่อศัตรูติดสถานะซัดล้มนะครับฮินาตะจะพุ่งไปทำ damage เดี่ยว หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ติดสถานะซัดกระเด็นนะครับ ผมบอกเลยครับว่าไอ้หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ combo นี้มันโคตรแรงเลยนะครับ เรามาดู skill พรสวรรค์กันเลยนะครับ skill พรสวรรค์อันแรกนะครับ Final Color นะครับทุกการทำ damage ของฮินาตะนะครับจะทำให้ติดตาเจ็ดประกายหนึ่งชั้นนะครับถ้าหากว่าฝ่ายตรงข้ามติดสถานะตาเจ็ดประกายครบเจ็ดชั้นนะครับ ฮินาตะจะหักใช้ตาเจ็ดประกายเพื่อทำ damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น damage เดี่ยวนะครับ damage ครั้งนี้ของฮินาตะที่ทำนะครับจะไม่ติดสถานะ ตาเจ็ดประกายนะครับ ถ้าเพื่อนๆ up ไปเยอะนะครับก็เพิ่มเยอะนะครับถ้าปลดขั้นหกก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage ของตาเจ็ดประกายแล้วก็ skill พรสวรรค์อันสุดท้ายนะครับ Final Shift เมื่อมีศัตรูตายแต่ละตัวนะครับพลังงานส่วนที่เหลือของตาเจ็ดประกายสามขั้นนะครับจะสุ่มย้ายไปให้ศัตรูที่เหลืออยู่นะครับแล้วก็หาก ศัตรูถูกฮินาตะฆ่าตายนะครับ จำนวนของตาเจ็ดประกายก็จะเพิ่มขึ้นอีกสามขั้นนะครับเอาง่ายๆ skill นี้ก็ถ้าหาก ศัตรูตายก็ย้าย stack แต่ว่าถ้าหากฮินาตะฆ่าได้ก็เพิ่ม stack ไปอีก สาม stack สวยครับเดี๋ยวในส่วนต่อไปเรามาดู เอ่ออุปกรณ์แต่ละชิ้นของฮินาตะของผมกันเลยนะครับ นี่ครับเซตอุปกรณ์ที่ผมจะแนะนำก็เป็นเซตนินจาสี่เซตแล้วก็เซตเทพพยากรณ์สองชิ้นนะครับ ก็เซตนินจานะครับ ถ้าหากใส่ครบสี่ชิ้นนะครับ ก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะตีปกติเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เซตเทพพยากรณ์ ถ้าหากเธอนั้นเป็นเลขคี่ก็เพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม critical rate อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าหากเป็นเลขคู่จะได้รับ damage ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ของแต่ละชิ้นผมก็บวกไปที่ สิบห้า หมดแล้วนะครับ แต่ว่าออฟมันก็ลงไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ละอย่าง เดี๋ยวต่อไปเราลองเอาไอ้ฮินาตะไปลอง skill กันดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปเลย <coughs> นี่ครับ skill ของฮินาตะจะใช้ได้ใน turn แรกเลยครับ เพราะว่าใช้แค่ ยี่สิบ พลังงาน แล้วก็ cooldown สอง turn นะครับ มา โอ้โห skill อย่างเท่ครับ ดาบเจ็ดประกาย แทงว่ะ <laughs> นึกว่าจะฟัน นี่ครับ สามครั้ง แล้วก็นี่ครับ สี่ครั้งสุ่มว่าจะทำใส่ตัวไหนบ้างนะครับ โจมตีปกติก็นี่ครับ พุ่งไปตี นี่ถ้าหาก stack ครบก็จะทำเอ่ยให้ฮินาตะตีอีกหนึ่งครั้งนะครับ เหมาะมากกับสาย combo ตีมาตีมา เดี๋ยวผมจะเอาริโมรุลด cooldown ให้ให้ฮินาตะเลยนะครับ ผมจะให้มันใช้ skill อีกครั้งหนึ่ง โอเค มาแล้ว เอ้ย skill ไปที่เอเกลกิฟสันเลย นี่เพื่อนๆก็ลองสังเกตดูที่เท้าของศัตรูด้วยนะครับว่ามันมีสถานะเอดาวจิตปักจิตประกายอยู่ด้วยนะครับ ถ้าครบเราก็จะได้ตีอีกหนึ่งครั้งนะครับ มา ดาบเจ็ดประกาย เหมือนจะฟันนะแต่ว่าแทง ชึบชึบชึบนี่สามครั้งแล้วก็สุ่มหนึ่งสองสามสี่นี่ stack ครบ อืม อืมแทงแทง stack ครบเปี้ยง stack ครบเปี้ยง ไม่ใช่ stack ครบดิมันสุ่มย้าย stack แต่ว่ามันไม่มีตัวให้สุ่มแล้วมันเหลือตัวเดียวมันเลยลงไปที่ตัวนั้น <laughs> เดี๋ยวเราลองมาดูการจัดทีมกันเลยนะครับ ก็ทีมที่ผมจะแนะนำก็เป็นทีม combo เลยนะครับ เป็น combo จ๋าๆเลยนะครับ นี่ก็มีเฮียตะชิออนเอโซเอเอสแล้วก็ตัวที่ขาดไม่ได้ครับโซกะเป็นตัวต่อ combo ของเรานะครับ ทีม combo ถ้าขาดโซกะ มันจะไม่สามารถต่อ combo ได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่มีก็รีบๆสุ่มหานะครับ การจัดตำแหน่งก็ แล้วแต่เราจะจัดเลยนะครับ จะให้ชิออนเอมายืนข้างหน้า หรือจะให้ตัวไหนมายืนข้างหน้าก็ได้นะครับ นี่ครับเราก็มาดู skill ต่างๆเลยนะครับ เออ นี่ครับ skill พิฆาตของริมุรุเราจะใช้เป็นไอเป็นสายฟ้าก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะใช้เป็นลด cooldown นะครับ จากการประเมิน damage แล้ว แต่ว่าถ้าหากเราใช้สายฟ้า มันก็จะไอต่อ combo ได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ skill พรสวรรค์ผมจะให้ริมุรุใช้เป็น เออให้ให้เพื่อนที่อยู่ข้างหน้าตีเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปลุยเนื้อเรื่องใหม่กันเลยนะครับ นี่ครับเนื้อเรื่องใหม่ซีซั่นที่สองครับ บทที่ห้าผมมาตีบอสเลยนะครับ มาตีบอสในเนื้อเรื่องนี้นะครับ ทีมก็ใช้เป็น ทีม combo ของเราทีมเดิมนี่นะครับ <laughs> ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะจัดตำแหน่งกันเลยนะครับ ว่าเพื่อนๆจะจัดตำแหน่งไว้ยังไงนะครับ นี่ให้ชิออนมายืนแทงหรือว่า จะให้อะไรยังไงก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมจะจัดไปแบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็พรสวรรค์ก็คำสั่งปลุกใจแล้วก็เพิ่ม damage skill พิฆาตก็ลด cooldown skill combo ถ้าเพื่อนๆเอาอันอื่นมันจะ ไม่ครบ combo หก combo นะครับ ผมก็เลยใช้ combo อันแรกมันค่อยครบหก combo <coughs> ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะจัดเลยนะครับ นี่เราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มเกมมาก็เหมือนเดิมของสาย combo นะครับ ให้ศัตรูไอ้กดใช้ skill ก่อนเรา เราค่อยกดใช้ทีหลัง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ครบ combo ของเรา อืม อะไรต่อเพิ่ม ชิสุผมก็อยากได้นะแต่ผมเปิดไม่ได้นะผมเปิดได้อีฟิตนะ ชีออนสเกลแอคแท็กนี่ จิ้มจิ้มไปครับ ผมบอกเลย กด skill ไม่ทันว่ะ โอ้โห ไม่เป็นไร ตีติด combo ด้วย ผมจะเอาให้ชิสุตายใน turn แรกเลย ไม่เดี๋ยวมัน เป็นปรปักษ์กับทีมเรา โซเอปาดไป มาดาบจิปไก่ แทง <laughs> ติดบล็อกหนึ่งครั้งแล้วติดขี่สองครั้งนะเมื่อกี้ ก็โอเคอยู่นะ นี่ สุ่มว่ะสุ่มสุ่มลงตัวเดิมว่ะ สวย นี่ตัวเดิมอีกแล้ว <laughs> เหลือเหลืออีกสองครั้ง นี่ลงมิริมว่ะ นี่ผมลงไอ้ลด cooldown ให้โซเอ อืม แจกจ่าย damage แจกจ่าย damage ดาบเจ็ดประกายผมครบไหมวะนี่ดาบเจ็ดประกายครบ มิริมมิริมเหรอ นี่ดาบเจ็ดประกายครบอีกแล้ว ยาวๆครับยาวๆ อืมโซเอ เคสเงาก้นแห่งซุยเอ ปัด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  ติด combo ต่อเรื่อยครับ อืมนี่ครับถ้าถ้าเพื่อนๆเอาไอ้ริมุรุเป็นสายฟ้าทมินมามันจะ damage มันเอ้ย combo มันจะเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่า damage มันมันผมว่ามันไม่สู้ไอ้ให้ลด cooldown ให้โซเอผมเลยเอาลด cooldown ให้โซเอดีกว่า <laughs> มีทีมต่อยเงาไม่ตายวะ <laughs> โซเอปาดไป โซกะใบชิออน เธอนี้น่าจะจบนะ ต้องจบแหละนี่ เคสเงา ปาด มีดิมล้มไปแล้ว นี่นี่แทงแทง เฮียตะฆ่าได้ก็ เขาเรียกว่าอะไรวะ เออย้ายย้ายไอ้นั่นเพิ่มขึ้นอีก ไอ้ตาจิตประกาย ตีปกติก็จะตายแล้ว นี่งัดต่อแทงแทง <laughs> เรียบร้อย บอสก็ไม่เท่าไหร่นี่แอคท่าโชว์ด้วย เท่เจียดจัด เอาล่ะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะครบ หนึ่งพัน sub แล้ว ฝากด้วยนะครับมีอะไรก็พูดคุยกันได้นะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย บายบาย